นี่เรามาผสมดินสูตรสำหรับปลูกต้นไม้กันนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือดินถุงที่เราซื้อมาจากตามท้องตลาดนะครับสองก็คือ ใบก้ามปูหมักนะครับหมักจนยุ่ยแล้วสามารถเป็นอาหารให้พืชได้แล้ว สามก็คือแกบดิบนะครับซึ่งเราก็หมักเก็บไว้เหมือนกันหลายเดือนนะครับ สี่ก็คือ มูลไส้เดือนนะครับเป็นที่มีประโยชน์ต่อพืชนะครับ มาทำการผสมมันเลย เราจะใช้ประมาณนะครับประมาณใช้ประมาณเอาคือดิน จากท้องตลาดประมาณสองส่วน ถุงเราเก็บไว้ใช้งานได้อีกนะครับเผื่อจะใช้อะไรได้ เราได้เกือบเต็มกระมังแล้ว ก็เลือกดูนะครับใน ในดินที่เขาให้มาเนี่ยดูจากลักษณะแล้วมันไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรเลยนะครับ เป็นทรายทรายที่ใช้ก่อสร้างบ้านเนี่ยครับ อยู่จำนวนเยอะมากนะครับ ระหว่างที่เราผสมเราก็ควรจะบี้ให้มันเละด้วยเพราะมันเกาะตัวเป็นก้อน ไม่มีประโยชน์อะไรต่อต้นไม้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราบี้แล้วมันก็จะอาจจะช่วยได้นะครับให้ ดินมัน ซุยขึ้นนะฮะต้นไม้ก็สามารถจะงอกรากได้ดี แต่ถ้าไม่บี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันก็เป็นก้อนอยู่อย่างนั้นนะไม่มีประโยชน์อะไรต่อพืชเลย นะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นขุย ขุยมะพร้าวที่ว่า ไม่มีประโยชน์อะไรแค่ทำให้เก็บกักความชื้นเก็บกับกักน้ำไว้เฉย ให้ต้นไม้ พอมี น้ำได้กินเฉยๆนะครับถ้าเราไปปลูกต้นไม้คิดว่าต้นไม้ไม่น่าจะงอกงามได้ เนี่ย ขยี้ออกมามีแต่ ขุยมะพร้าวเป็นก้อนเลย นะครับเราก็จะใส่สารอาหารที่พืชต้องการเข้าไป ซึ่งเป็นอินทรีย์วัตถุในธรรมชาติที่เรา ทำการหมักทำการ เก็บเอาไว้ ก้อนใหญ่มาก เราจะเริ่มจาก แกบก่อนนะครับใส่แกบประมาณหนึ่งส่วนนะครับเมื่อกี้เราใส่ดินไปสองส่วนเราก็ใส่แกบประมาณหนึ่งส่วนพอ ใส่เยอะก็ไม่ดีนะครับ ในแกบนี่จะมีซิลิก้านะครับสำหรับให้พืช ซิลิก้ามีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ซิลิก้าพืชจะสูบ ดูดเข้าไปในต้นพืชนะครับแล้วก็ไป อยู่ในลำต้นในกิ่งก้านสาขา เพิ่มเพิ่มความแข็งแรงของ อ กิ่งนะครับเวลาโดนลมโดนอะไรเงี้ย ถ้าพืชที่มีซิลิก้าในตัวสูงก็โอกาสที่จะหักโค่นก็จะมีน้อย นะครับแต่ถ้าเกิด ต้นไม้บางอย่างบางชนิด อย่างเช่นพวกที่มันไม้เลื้อยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีน้อยเนี่ยโดนลมแรงๆก็จะหักเสียหายนะครับ แล้วก็ใส่ซิลิก้าเข้าไป แล้วก็ช่วยเสริมให้ดินร่วนซุยด้วยนะครับ ดินก็จะร่วนต้นไม้ก็จะสามารถงอกรากงอกอะไร เพื่อไปหาอาหารได้ดี คนให้เข้ากันก่อนทีละอย่าง ก็ได้ ดินผสมแกลบ นะครับ ก็แค่นี้ก็บางคนก็เอาไปปลูกได้แล้ว แต่เรายังไม่ปลูกนะครับ เพราะเราต้องการให้อาหารกับพืชเราด้วย พืชเราจะได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ใส่วัสดุธรรมชาติอีกนะครับ ก็อันต่อไปก็คือใบก้ามปู ใบก้ามปูก็หนึ่งส่วน มีดินสองส่วน แกลบหนึ่งส่วน แล้วก็ใบก้ามปูหนึ่งส่วน ใบก้ามปูนี่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็น สารอาหารในพืชอย่างดี มีไนโตรเจนสูง ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมก็น้อยหน่อย นะครับเหมาะสำหรับพืชกินใบ หรือว่าพวก ต้นไม้ใบสวยงาม อย่างเช่นบอนไซ เอ้ย อย่างเช่นบอนที่บอนไซ อย่างพวกบอนอย่างเงี้ยส่วนมาก คนที่เขาปลูกบอน เขาจะใช้ใบก้ามปูกับดินสองอย่างผสมกันแล้วก็ปลูกได้เลย เราเอามาใช้สำหรับต้นไม้ที่ เพิ่งเจริญเติบโตนะครับ จะ เหมาะสมนะครับ พวกไม้อ่อนไม้ที่กำลังเพิ่งงอก สวยงามดูสวยความสวยงามของดิน ถ้าเราไปปลูกคิดว่าต้นไม้จะงามไหม ลองดูสิครับ ประโยชน์ของเขาอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือ มูลไส้เดือน ไส้เดือนก็ใส่หนึ่งส่วนนะครับ ประมาณหนึ่งส่วน มูลไส้เดือนเราก็คุณภาพ อย่างดีนะครับร่วนซุยนุ่มมือนะครับ มีอาหารครบเลยสำหรับมูลไส้เดือน ไม่ใช่มีแต่ไนโตรเจนเหมือน เจ้าใบก้ามปูนะครับในมูลไส้เดือนที่เราหมักที่เราเลี้ยง เกิดไส้เดือนมาไส้เดือนก็จะให้มูลมา คุณสมบัติก็คือ เอ็น พี เค ครบเยอะสูง นะครับแล้วก็ธาตุรอง พวกเหล็กสังกะสี อะไรพวกนี้นะครับมีเพียบ อันนี้ ต้นไม้ก็จะได้กินสมบูรณ์นะครับ ของผมนี่ทำสวนนะครับ ผลไม้ผมก็ต้องทำดินเองเพื่อให้ต้นไม้ ได้กินดีๆออกลูกมาดีๆ คนก็เข้าไป รับประทานนะครับปลูกให้ ชาวบ้าน ได้ ทานอาหารที่ เป็นอินทรีย์วัตถุ นะครับไม่มีสารพิษปลอดจากโรคนะครับ กินแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับไม่ไม่เป็นโรคภัย โอเค ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่นะครับดูดูดินก่อน โอเค